บ้านใหญ่นะทีม ตัวล่างตัวล่างบ้านใหญ่ตัวล่างเฮ้ยเดี๋ยวผมลากผีให้ว่ะเต้เข้าตู้ยัง
พี่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่กำลังจะเข้าเข้าแล้ว
เจอหมดแล้วพี่พี่พยายามเจ๊ผมกำลังไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
กำลังไปกำลังไปโอ้กำลังไปโอ้
ไม่ออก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 
อยู่ตรงเครื่องล่างเลย
เฮ้ยเนี่ย
เอ้ย
แล้วมัน
ชิบหาย
เอา
ชิ่งหมดดิแบบเนี้ย
เอาพี่ต้องออก
ตู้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 พี่ต่อตามเราตามมันเราตามมันตามพี่เอ้ย เอาพี่เตะ
ไม่เอามันไม่เห็นพี่เหรอ
ตู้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 พี่เตะตู้วิ่งมาตู้เร็ว
ได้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 มันวิ่งวิ่งเร็วมาก น่าจะโดนทีนึงนะ
อันนี้ลงมานะพี่เตะ
ไม่ทันวะ
ไม่ทันว่ะ
อุ้ยตกใจ
ไอ้โง่
เอา
อีเนสมันพาวิ่งผิดทางอ่ะ
เขารออยู่อะ
มีคำสาปด้วย
เฮ้ยมันรอรอรอ
เอาไปกินด้วย
ฮะ ล้มว่ะล้มสอง
มีคำสาป
ไอ้เหี้ยใครข่าวอีกแล้วเหรอ ห้องวีเดะ ร้านตู้เราแบบว่าเป็นเหตุสังเกตได้ว่ะแบบเนี้ย
ตรงนี้มีห้องวีเหรอ อืม
ร้านตู้ทำพิษครับทุกคน พี่เตะเราว่าเราดิ้นไปเล่นตามใหม่ พี่เตะเราทำไงดี หาคือ <laughs> ไอ้เหี้ย
เกมไม่เป็นใจวะ
มันเฝ้าเหรอ
แย่
ต้องเฝ้าแล้วแหละ
เนี่ยยืนเฝ้าเลยเนี่ย พยักหน้าเดี๋ยวพี่เต้พี่ดูบันได อ้าวหัวตายเมียง